เอามาแล้วครับ
มันมันล็อกเพื่อนมาแต่แรกแล้วไงครับ
ไม่เมื่อกี้มันล็อกอันนี้เมื่อกี้ทำเป็นสาธารณะแล้ว เมื่อกี้ไม่สาธารณะเมื่อกี้ส่วนบุคคลอันนี้ทำสาธารณะแล้ว
ตอนนี้ครับเป็นเหลี่ยม หนึ่งไอสองหนึ่งนะครับ
ได้พี่ป๊อปพอดี
เป็น เต้จุฬาต่อสองหนึ่งครับ ฝั่งนี้เป็นพี่แทนกับพี่ป๊อปนะครับ
แทงแทงขวางว่ะ
ฝั่งนู้นจะเป็นพี่เต้จุฬานะครับเรามาดูเกมเสิร์ฟของพี่แทนกันนะครับ สามต่อห้าครับพี่แทนเสิร์ฟไปเต้เปิดหนึ่งโยกเข้ามาเตะเต็มรอบครับ
โอเค มาไป โอเค มาไปดิ มันเสีย
โอ้
เงินเติมน้ำมันมาดิ พี่เอสบอกให้ลงเลยถ้ามา
โมเมนต์แล้วบอกว่าอยากมาก
มันมันเสียค่าน้ำมันเนี่ย เติมน้ำมันมาลอยหนึ่งเอาตรงนี้ลอยหนึ่งมาใส่คอยเลยทำเสีย
โอ้มันเมาเลยเจ้า
มาดีพี่ป๊อป เยี่ยม
ลงต่ำป่ะ
เออไม่ค่อยค่าเติมน้ำมันเลยลอยหนึ่งอ่ะ
ลงต่ำป่ะ ลงต่ำป่ะ
แต่ประมาณ
ต่ำ ต่ำมาก
ดีที่คอยกับว่าถ่ายแล้วเอาเงินค่ามันไม่คนเลย
เอาไอ้ตาเอ็มไม่ได้เตะดิตาเอ็มไม่ได้เตะคู่ที่สองตอนนี้เป็นคู่ที่สามแล้วคู่ที่สี่แล้ว
บ้าบอ เตะตอนง่วงนอนสมอง
คู่ที่ห้า
เออเงินคอยสิเหมือนก่อน เตะกับเอ็มเตะอยู่ทันเลยที่ทุ่มข่อยยังมัก
เตะได้
เอ็ม
เออเยี่ยม
สันสันเตะตีซี่ก็ได้ แต่ว่าบอกเอ็มยกเลิกไปนี่
แทน เอาใหม่น้องมั่นใจ
เออ
เออเดี๋ยวกูตื่นมา
ง่วงนอนน้ำกันเหรอวะ
กูมาไหม
เอ็มเลยเลยที่ทุ่มมึงก็อยากนอนแล้วเอ็มอ่ะ
กูมาไหม
แก้แล้วแก้แล้วพี่ป๊อป
กูอยากอยากชนะมันต้องเตะ
สวยแทน
เตะเลยสี่ทุ่ม
ได้พี่ป๊อปเร็ว ทำแบ็คทำแบ็ค
ห้อยหัวดิไม่มีหรอก comeback อ่ะ
โอ้จะได้ปะ
ระดับเต้แล้ว comeback ไม่มี ของมาแล้ว เต้เราเตะ
เสิร์ฟตีนขวาใช่เสิร์ฟ เพราะเนี่ยเปิดเขาเข้ามาสนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสภาพกัน สภาพพอดีเดี๋ยวเขาจะ มึงสภาพก่อน
แต่แจ็ค
สภาพพอดี
แต่แจ็คถ้าแต่ว่าได้เกมนี้เจ้าไม่ได้อีกนะเฮียหรอก เจ้าก็เสียทั้งเบิดมือเลยเหมือน
ไปเสียเงินมือจังไหนข่อยการคือหมอลำหน่อยโอ้ยตะเวนเสียช่วงไอ้กินรอบดึกรอบดึกใช่ไหม
เฮ้ยปล่อยไปไหลบ้างนะเจ้า
ได้พี่
เฮ้ย
มึงสภาพก่อน เดี๋ยวไป เดี๋ยววะ โอ้เอามันมาหาก่อน
พี่เอา
นี่ไง เบ๊เบ๊เบ๊ เบ๊ เบ๊ โอ้โหเนี่ยหลอกดีอะพี่
เฮ้ย เสิร์ฟยังไม่ถึงเลยดีใจเลย
เยี่ยมพี่
โอ้
มีเอี้ยวเอี้ยวฝั่งนู้นเนี่ยเหรอ
เออเอี้ยวไปแล้วไง สงสัย
ไม่ต้องเถอะ
อ่านไม่มีเหลี่ยมแต่อ่านมีเบียร์
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
มาหลอกหลอกดีใช่ไหมเนี่ยลูกหลอกลูกหลอก ไอ้แทนเขาหลอกเอาเลยเหรอ
หลอกขาไม่ได้ออกหลอกตัวเลย
เออหลอกตัวเลย
เอาตัวโยกเลย
เอวดีไว้ก่อนเอวดีไว้ก่อน
เอออย่างเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ถ้าถ้า
เดี๋ยวได้พี่เร็ว
หวานเจี๊ยบ
ตา
ยกต่ำแล้วยกต่ำแล้วโอ้
เออตามแล้ว
เนี่ยแค่
อ้าวสูสีแล้วครับ
ปานนี้
เฮ้ยสวย
เออนั่นน่ะแทน
เตะเบาไปไปอีก
แทนก็แทนเถอะวะเมื่อคืนเนี่ย
ช้า เดี๋ยวได้พี่ป๊อป
เรียบร้อย
เยี่ยมเยี่ยม โอ้โหดีดีพอแล้วครับพี่ต้นไม้
เสิร์ฟดีนะ
แทนแทนหัว
เอาไปต้มไง ต้มจนเปื่อยอะ
ช้าแทน ได้พี่ป๊อปพอดี เออ แทนแทน ช้า
เตะ
เอามาแทนมาขวา
กายคู่นั้นน่ะ โดนติดแต่พุง
เออ
ช้า ใส่ไปพี่ เออนั่นน่ะ
เตะแม็กมาโดนติดแต่พุงตีเข่าเพื่อนนั่นดี
เฮ้ย
สวยเร็ว ป๊อปจะได้ยาว
อย่างสูง
เออพอแล้วพี่พอแล้วป่าป่า แทนแทน
ออกออก
เอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ได้
เออไม่ตกใจ เฮ้ยสวย
มันโดนตีเปิดเยอะตอนเด็ก
หยอดแล้ว
เฮ้ยไม่เอาวะนะ
เออ อ้าว ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้ว
ช้าช้าช้าได้ได้ได้พี่ป๊อป ช้า เตะได้พี่ แทนดึงไอ้นี่ไม่หน่อยแต่พอดีเขาโดดเขาพอดีอะ สวยแทน ฮะ
เหลือไอ้ทุนให้เขา
ช้า ได้พี่ป๊อปเตะได้ เยี่ยม
ตอนนี้เต้จุฬา นำอยู่เจ็ดต่อเจ็ดต่อหก สวย
ไม่ใช้ซ้ายเลยวะ
ร้อยพี่มาแบ่งพี่คมสองร้อยพี่โชคเอาไปสามร้อยพี่ไม่ลง
สวย เตะได้พี่
เตะได้ดิ
เออเยี่ยม เฮ้ยมาแล้วลูกเสิร์ฟพินิหาร
เอาเล่นเอลเลยนะ
หลงเลยหลงเลย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยแล้วเปรียบไว้ไอ้แกแล้วแทน
ย เฮ้ยเฮ้ย
สวย
เฮ้ย แกบอก โอ้ย
ไปหมด เดี๋ยวพวกหูจะคอยฮอต นี่ลังควายแข้งเขาควายรวด
เฮ้ยลมว่ะ
ไปถามดู
เออ
ลังควายแข้งควายรวด
ดีเดียว
แทน
เออไปถามดู ไปถามแล้วดู
ลังกิน
ไม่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 รำคาญในปีกเหรอ
สี่เมตรสองสี่ซ้อมสี่ซ้อมเลย
ไก่แล้วไก่ไปให้เมียกินที่บ้านดีกว่า
สั่งแล้ว
สั่งแล้ว
ล็อกมาแล้วร้อยหนึ่ง
ระวังนะวันนั้นน่ะ
ไม่ล็อก
วันนั้น ไม่ใช่วันนั้นเห็นไหมไอ้โวนบอกเขาสั่งไว้ต่างหากร้อยหนึ่งที่ไทยไหนได้ขายตรงนี้หมดเขามาถามว่าร้อยหนึ่งได้ยังเอ้าลืม
เตะได้พี่ป๊อป
เป็นขาประจำไง
ก็บ้าข่อยบ้านเต็มเหรียญนี่
เฮ้ย
เดลิเวอรี่อยู่แล้ว
หล่นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อย่างสูง
เออพอแล้วครับพอแล้วครับปลาปลาพี่
เฮ้ยระวัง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 
หัวหัว
ไปเต็มเต็ม
เตะได้
โอ
เออ้
ยเกือบแล้ว
โอ้ยแทนโคตรหล่อเลยลูกนี้
ที่กูทำงานยังแดดเปรี้ยงเลย
เอ้ยร้อย แทนแทน
ตรงนะเออตรงไป ไปจีบมันนั่ง
ได้พี่ป๊อป
เจ็ดสิบสาม เฮ้ยสวยอ่ะ
สวยแทนเออเร็วแล้ว แกแกแล้ว อยู่เร็วเร็วเร็ว ป๊อปเตะได้โดดโดด
เฮ้ย เฮ้ยสวยป่ะ
เฮ้ย
โอ้โหหลังเข่าดีเดียว
เดี๋ยวเร็วหนู
ออกเออเก็บ
ไม่รับไม่รับ
เปิดตัวสวย
เออมีลูกนี้เปิด
เตะได้พี่ป๊อปพอดี เออ
ว่าเขาแรงมาทางกลัวได้ไหม เฮ้ยสวยป่ะ
สวยเออ บีบเลยบีบเลย สวยพี่ป๊อป
ฉีกอะ
เฮ้ย
ช้าช้า ได้พี่ป๊อป เออพอครับพอครับพอ ออมแล้วพี่
สองพันเด้อ
มาดิ
บ้าเออเตะสองพันเด้อ
มาดิถามมันดิมันเตะป่ะน่ะ
กูได้ทุนเนี่ย
ถามมันห้ามบอกกันเตะอยู่
เอ้าเขามีปากเนาะห้ามไง
พี่ป๊อปแทนดึงเข้าไป
ไกลเห็นไหม
ช้า ได้ได้ได้ สวยเอ้ย พี่เขาขอแค่นี้ไป
ในเกมก็ได้
ตายให้ป๊อปโดนไปก่อน
โอ้
ตั้งใจเพื่อนเลยอันเนี่ย อันหัวเราะอย่างเดียวเลย
เออ
ก็
สองขวดเอาอีกสองขวดเหี้ยหกโมงครึ่งเลย เฮ้ย
แก่แล้วแทน
ตั้งสูงดีนะ อาศัยวิ่งนะแล้วก็เดียว
ยัง
เนี่ยว่า ไงขี่คือมันออกอยู่
เออขี้ไม่จับปะเนี่ย
เออเอามา
ไอ้ขี้ไม่จับนี่หว่า
เตะได้พี่เตะได้ เออ
สะโพกกูหกร้อยไปดิ
เมื่อกี้ยังห้าสิบบาทเลย
อานอก
ไม่เป็นไรพี่
สวยแล้วสวยแล้ว ออกออกมายังกินเบียร์
เดี๋ยวเกมไปเลยพี่
ทันอยู่
ยังไม่เตะพื้นเหรอต่อยคู่มึงไม่เหรอ
สองคู่
ไม่ได้เตะเหรอเที่ยงคืนอ่ะ ออก สวยแล้วสวย
ก็ขั้นพี่วิ
ต่อใครอ่ะพี่ต่อใคร
ต่อคู่นี่แหละคู่จะเจอสองคน
อย่า
หมายถึงต่อใครเจอใครเหรอ
ดีดีเยี่ยมแล้ว สูสีสูสี
ยังไม่หยิบยังไม่หยิบอีก
ทิ้งมาทิ้งตอนท้ายนิดนึง
แกไม่รู้นะ
เสียตอนท้ายพี่นิดเดียวเราล็อกเสีย
แกไปแล้วไง
มาแห้งที่เรา